สวัสดีพี่น้องกด แชนแนล มื้อนี้มือขึ้นอยากพี่น้องเอ้ยน้ำพริกกะปิ ว่ามีหยังไข่อันเจียวไข่ใส่อันตำลึงพี่น้อง มื้อนั้นไปนวดมาน้องเขาเอาให้ ยอดใบตำลึง ตำลึงอีหลีนี่แหละพี่น้อง ก็อัน ลวกมะอื้อยอดมะอื้อน้อย มามาพี่น้องบ่เอาหลายใจห่างอย่ามันกดอยากแห้งมื้อนี้ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะพี่น้องเขาอยู่พี่อยู่คนละหม้อง อืม แครอทใส่พร้อมพี่น้อง หิวแห้ง ขออย่าใส่มือเลยพี่น้อง อืม ผักบุ้งอยู่สวนพี่น้อง คำใหญ่โพด ซื้อมา ทำความสะอาดอะตัด ตัดยอดมัน ตัดเงามันแก่ๆมันน่ะ ไปซ้ำบัดติดพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บ มาเด้อพี่น้องทั่วโลกหาข้าวมากินพร้อมยายมงกตมื้อนี้ยายมงกตหิวแห้งพี่น้อง บ่หลายใจห่างเลย อืม อืม แซ่บแซ่บ เออน้อยพี่น้อง คันคิดอยากอิหยังก็แซ่บนะพี่น้องนะ คันบ่คิดอยากอิหยังได้ก็บ่แซ่บ อืม อืม อยู่เมืองนอกกินตามมีตามเกิดผักก็ได้พี่น้องเอ้ย บ่คืออยู่เมืองไทย อยู่เมืองไทยสนุกสนานบานฤทัยผัก อืม พี่น้อง พริกขี้หนูอยู่สวน ซื้อมาสี่กระถาง เผ็ดเผ็ด เว้าก็บ่ได้บาดนี้พี่น้อง ทั้งกินทั้งไห้อีกแล้ว อืม ตาย ยายบงกชตายแน่งานเนี่ย อืม เผ็ดมันน่ะแซ่บพี่น้อง เห็นบ่ ขออนุญาตเด้อ ทั้งกินทั้งไห้แล้วงานเนี่ย โอ้ย ไปบ่รอดแล้ว ยายบงกช อืม อืม ดอก ดอกผักบุ้งดอก เผ็ดแห้งพี่น้อง ดอกมะอื้อพี่น้อง อืม เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง